TikTok 14 ตุลาคม 2568 ถ้าผมตัวจริงเสียงจริงไม่มาพูดอะไรซะบ้าง เด็กลูกหลานเยาวชนรุ่นหลังมันไม่เชื่อนะมันนึกว่าผม AI หรือเปล่าเนี่ย 14 ตุลา 2516 เป็นการกลัวของสถาบันเจ้าว่าทหารขุนศึกจะปล้น สถาบันพระมหากษัตริย์เอาเป็นของตัวเองเหมือนในหลายๆประเทศที่กำลังเกิดขึ้นและจะเกิดขึ้น ในประเทศลาว เพราะฉะนั้นเบื้องหลังที่พวกผมในฐานะนิสิตนักศึกษาและประชาชน ถูกมติกระทรวงมหาดไทย อนุมัติให้ฆ่า 2,000 ศพในวันที่ 8 ตุลาคม 2516 ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักศึกษา เป็นดาวสภา ก็จำเป็นที่จะต้องต่อสู้ทั้งๆที่กำลังสอบ เพื่อจะจบกันนะ แต่ผมยังไม่จบหรอกเพราะผมเรียนปีที่สอง คนอื่นนะมันกำลังจะสอบปลายภาคเพื่อจะไปทำงานแล้วนะ ตอนนั้นนี่นักศึกษาธรรมศาสตร์นี่ ยังไม่ทันจบเขามาจองตัวแล้วนะไม่มีรามคำแหงจบ เนี่ยครับเรื่องจริง วันที่ 8 ตุลาคม 2516 เราจำเป็นที่จะต้องตัดผลประโยชน์ของเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเราจำเป็นที่จะต้องใช้สถานที่เพื่อ ไล่ขุนศึกออกไปจากประเทศ นี่เป็นเรื่องใหญ่เป็นตัวแปรสำคัญนะเพราะฉะนั้นแรงสนับสนุนกระบวนการนิสิตนักศึกษาจาก deep state ก็มีสูงไม่มีใครพูดเหมือนผมหรอก และทุกคนนะมันก็หัวหดกันทั้งนั้นในวันที่ 9 ตุลาคม 2516 สภานักศึกษาต้องเปิดขออนุมัติมหาวิทยาลัยให้ใช้สถานที่นี้รวมพลังให้ถึง 500,000 คน แล้วก็จะออกไปยึดพระที่นั่งอนันตสมาคม มีใครกล้าบ้างอะครับท่านที่เคารพมันจุกตูดกันทั้งนั้นน่ะ ผมนายมณฑลชาติสุวรรณคนเดียวที่กล้ายื่นญัตติขออนุมัติใช้มหาวิทยาลัยขับไล่จอมพลประภาสจารุเสถียรเป้าหมายที่หนึ่งจอมพลถนอมเป้าหมายที่สอง ตายกันไปข้างหนึ่งถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเพราะเราจะตายเองเรียบร้อยครับชั่วโมงครึ่งเนี่ยผมอภิปรายปากเปล่าเลย เต็มที่ไอ้ประวัติศาสตร์หน้านี้มันไม่ลงผมเลยนะ ไอ้สมบัติธำรงธัญวงศ์ไอ้พวกนี้ธีรยุทธ์บุญมีเนี่ยที่เนื้อแท้มันก็เป็นพวกทรยศต่อกระบวนการประชาธิปไตยของนิสิตนักศึกษาประชาชนผู้บริสุทธิ์ ผมยืนยันจนถึงวันนี้แหละ คนที่สู้จริงคือเสกสรรประเสริฐกุลเสาวนีลิมมานนท์สองคนนี้ยืนจนนาทีสุดท้ายและเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 เพราะมีคนต้องการให้เกิด ทั้งรัฐบาลคุมอำนาจเบ็ดเสร็จแล้วประชาชนกลับบ้านก็เหลือแค่